วันนี้พี่ก็ชวนพี่สาวมาทานอาหารสไตล์บราซิลเลียนที่โซน สาม ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ที่มีเมนูหลากหลายให้เลือกสรร วันนี้พี่เลือกทานคอร์ส silver ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในวันธรรมดา วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เป็นร้านที่เรียบหรูน่านั่งมากเลยค่ะ มีไลน์บุฟเฟ่อื่นๆให้เลือกทาน เช่นไทยจีนและซีฟู้ด เตาปิ้งย่างขนาดใหญ่ที่หอมกรุ่นไปด้วยเนื้อในแบบต่างๆ ถ้าจะทานให้ครบทุกอย่างต้องทานคอร์สราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท มีไวน์ประเภทต่างๆให้คุณได้เลือก ในไลน์ซีฟู้ดวันนี้มีหอยแมลงภู่หอยนางรมแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ เบคอนไก่นุ่มเด้งหอมกรุ่น เขาจะเสิร์ฟเนื้อย่างทีละคอร์สถ้าเราต้องการเราก็พลิกป้ายสีเขียวค่ะซี่โครงหมูอันนี้ทุกคนวางป้าย yes หมดเลยค่ะ คอร์สที่สามมาแล้วพี่ก็ยัง yes อยู่ จิบไวน์นิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ พระเอกในดวงใจของพี่ในวันนี้คือซี่โครงแกะค่ะ อร่อยทุกคำที่ชิม คอร์สนี้เป็นไก่ย่างค่ะ หอมมาก ทุกคน yes กันหมดเลยค่ะสำหรับพี่แล้วไม่ว่าคอร์สไหนก็อร่อยถูกใจค่ะ คอร์สนี้คือทีเด็ดค่ะ คือเนื้อพิคานย่าที่เขาบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวในปอยเปตเนื้อพิคานย่าหอมมากอร่อยมาก มาถึงสันคอเนื้อพี่ก็ยังสู้ไม่ถอยค่ะ นี่ก็ ribeye ทั้งหอมทั้งอร่อย จะคอร์สไหนจะคอร์สไหนก็จัดมาค่ะ เพราะว่าสำหรับพี่แล้วมันอร่อยทุกอย่าง มีเพื่อนพี่คนหนึ่งบอกว่าแซลมอนอร่อยสุด และอีกอันหนึ่งที่ทุกคนพยักหน้าก็คือสับปะรดย่างนี่แหละค่ะ อร่อยจนเกือบลืมพูดถึงในไลน์บุฟเฟ่อื่นๆ แซลมอนชิ้นใหญ่เต็มๆคำ ในไลน์บุฟเฟ่อาหารไทยก็มีกับข้าวหลายอย่างให้เลือกค่ะ ผักย่างเนยขนมหวานกุ้งชุบแป้งทอด ในไลน์บุฟเฟ่อาหารจีนก็อลังการไม่แพ้กันค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ที่นี่ยังมีสลัดบาร์อีก แล้วก็ยังมีไลน์บุฟเฟ่อื่นๆ ที่ยังไม่ได้ถ่ายมาให้ดูด้วยค่ะ เอาเป็นว่ามาดูด้วยตาตัวเองก็แล้วกัน ที่นี่เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน อยู่ที่เบียร์ซิตี้ปอยเปตโซนสาม ร้านอยู่ติดกับร้านชาบูไซโคะค่ะ